นอกจากจะเป็นตัวสปอต l ไลท์โซลาร์เซลล์ที่เปิดได้3สี3แสงแล้วนะครับผมออปชั่นการใช้งานถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากทีนี้มีพี่คนนึ่งทักมาในไลน์ครับพี่นายผมขอดูความสว่างยามข้ามคืนหน่อยแสงสว่างเป็นยังไงบ้างแสงที่ใช้ตอนนี้เป็นแสงของตัว300วัตต์นะจ๊ะพี่จ๋าโดยสมมุติความสูงระดับประมาณ3เมตร50เซนติมตรครับเปิดแสงแรกเลยครับพี่แสงแรกนี้คือแสงสีขาวครับผมเดย์ไลท์แสงสว่างเป็นยังไงบ้างฮะ 300วัต์คุมพื้นที่ได้มากถึง150ตารางเมตรครับหรือ1งานครึง่งทีนี้พี่ไปดูพื้นที่การใช้งานของพี่เลยพี่อยากได้ใช้งานขนาดไหนดูตารางเมตรมาก่อนนะแล้วค่อยมาเลือกวัตรครับพี่จะได้สปอตไลท์โซลาเซลล์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสมกับพื้นที่การใช้งานของพี่นะครับผมหากพี่คนไหนสนใจอยากได้ไปส่องสว่างใช้งานดีๆแบบนี้แนะนำคลิกตะกตร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือด่วนเลยลดราคานะครับ